สวัสดีค่ะ พบกับพี่นินนี่อีกครั้งค่ะ วันนี้นำข้อมูลข่าวสารดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์มากสำหรับสาวไทยที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็วางแผนว่าอยากจะแต่งงานกัน หลายครั้งที่คนไทยเดินทางไปเยี่ยมแฟนที่ต่างประเทศ แล้วก็ เปลี่ยนใจในภายหลัง ว่าอยากจะจดทะเบียนสมรสกัน อยากแต่งงานกัน หลายครั้งที่แฟนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอย่างเร่งด่วนหลังจากที่เดินทางไปต่างประเทศนะคะ วันนี้พี่นินก็เลยมีเทคนิคดีๆ มาเล่าสู่กันฟังว่า ถ้าบังเอิญชีวิตเรามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทำยังไงเราถึงจะเตรียมตัวทันนะคะ หรือแม้แต่ที่คนที่คิดว่าเราอยากทำแบบนี้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเดินทางไปก็เช่นกันนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าการจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศ สามารถจดทะเบียนสมรสได้ในหลายๆประเทศ บางประเทศเนี่ยเราสามารถทำวีซ่า เพื่อเยี่ยมเยียนแล้วก็เหตุผลเพื่อไปจดทะเบียนสมรสได้เช่นกันนะคะ หรือ ไปด้วยเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปทำนัดหมายจดทะเบียนสมรสที่ นั่นได้เลยนะคะ แต่ในขั้นตอนการที่จะทำอยู่อาศัยถาวรนั้นต่างหากเป็นเรื่องที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศนะคะ หลายประเทศถึงแม้ว่าคุณจะเดินทางไปเยี่ยมเยียนและจดทะเบียนสมรสแล้ว แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะทำ เรียกว่า ทำวีซ่าอยู่ยาวถาวรหลังจากจดทะเบียนสมรสที่ปลายทางได้ด้วยวีซ่าเยี่ยมเยียนหรือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ สุดท้ายก็ต้องเดินทางกลับมาที่ไทยเพื่อทำวีซ่าตัวใหม่เพื่อติดตามสามีหลังจากนั้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากบางประเทศมีข้อจำกัดในเรื่องของคุณจะต้องเรียนภาษาต้องสอบผ่านระดับภาษาของประเทศเขาถึงจะสามารถทำวีซ่าติดตามได้นะคะ การจดทะเบียนสมรสมันจดได้ แต่การที่จะทำติดตามสามีบางประเทศเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเยอรมันเนี่ยคุณต้องเรียนผ่านภาษาสอบผ่านภาษาบ้านเขาก่อนนะคะ ถึงจะทำวีซ่าติดตามสามีได้ต้องพูดภาษาเยอรมันได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องสอบผ่านภาษาอังกฤษก่อนให้ผ่านในระดับ A1 ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะทำวีซ่าติดตามสามีได้อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้พี่นินก็จะเอาบางส่วนมาเล่าสู่กันฟัง บางประเทศนะคะ อย่างประเทศนอร์เวย์ ถ้าคุณการศึกษาจบสูงนะคะ จบในระดับปริญญาตรีขึ้นไป คุณสามารถที่จะทำย้ายถิ่นฐานปลายทางได้เลยหลังจากจดทะเบียนสมรสด้วยวีซ่าท่องเที่ยวหรือเยี่ยมเยียนก็ตาม คุณย้ายได้เลยปลายทาง แต่ต้องบอกว่าระยะเวลาในการเดินเรื่องกว่าจะได้วีซ่าตัวนั้นออกมาก็อาจจะยาวนานนิดนึงนะคะ หลายประเทศทำได้หลายประเทศทำไม่ได้แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องของเราที่จะไปศึกษา แต่เชื่อไหมว่าบางประเทศเนี่ยต่อให้เขาบอกว่าคุณจะต้องสอบผ่านภาษาบ้านเขาก่อนถึงจะทำวีซ่าติดตามสามีได้แต่ในบางเหตุกรณีฉุกเฉินก็ทำได้เลยแต่ต้องอาศัยทนายเช่น เราท้องและจำเป็นต้องไปคลอดลูกคือเราคลอดลูกที่นั่นในระหว่างที่เราถือวีซ่าเยี่ยมเยียนอยู่อะไรเงี้ยแล้วคลอดที่นั่นกรณีนี้ทนายบางประเทศเขาสามารถที่จะเดินเรื่อง ให้สามารถเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่าติดตาม สามีหรือติดตามลูกได้เลยเนื่องจากว่าเด็กนั้นไม่สามารถขาดมารดาได้นะคะบางประเทศทำได้นะคะไอ้ตรงนี้นะคะไม่ บางประเทศทำไม่ได้แต่ ทุกประเทศมีข้อดีข้อย่อยข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องศึกษานะคะเดนมาร์กอย่างเงี้ยค่ะแต่งงานที่ปลายทางได้แล้วก็มีหลายเคสที่เขาสามารถทำ ย้ายติดตามสามีปลายทางได้พี่นินต้องบอกว่า หลายๆประเทศทำได้ก็จริงแต่คุณต้องศึกษาข้อมูลดีๆว่าขั้นตอนเขาทำยังไง บางกรณีต้องอาศัยทนายนะคะ อย่างประเทศอังกฤษถ้ากรณีที่แฟนเราไม่ใช่คนอังกฤษแต่เป็นคนสัญชาติอื่นที่มาทำงานที่อังกฤษนะคะ และเราก็เป็นคนไทยแฟนไม่ใช่คนอังกฤษเป็นคนชาติอื่นมาทำงานที่อังกฤษแล้วทีเนี้ยเขาไปด้วยวีซ่าเยี่ยมเยียนแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นวีซ่าติดตามสามีอันนี้ที่อังกฤษเขาทำได้ลูกค้าพี่นินก็ทำมาหลายเคสแล้วเขาก็พึ่งทนายให้ในการดำเนินเรื่องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วเสร็จเนาะโอเคทีนี้มาเล่า สู่คอนเทนต์ที่อยากจะเล่าวันนี้ก็คือแล้วเอกสารอะไรล่ะที่เราจะเตรียมความพร้อมไปเพื่อไปจดทะเบียนสมรสที่นั่นนะคะต้องบอกว่าเช็คก่อนว่าประเทศของแฟนใช้เอกสาร ในรูปแบบภาษาอังกฤษจดทะเบียนสมรสเลยได้ไหมหรือจำเป็นจะต้องแปลไหมนะคะบางประเทศใช้ภาษาอังกฤษจดทะเบียนสมรสได้เลยเช่น นอร์เวย์อย่างเงี้ยค่ะเดนมาร์กอย่างเงี้ยค่ะทำได้เลยสวีเดนอย่างเงี้ยทำได้เนาะอย่างประเทศอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่บางประเทศนะคะบางประเทศมันต้องแปลเป็นภาษาบ้านเขาเช่นแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือแปลเป็นภาษา เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษา บ้านเขาด้วยว่าใช้เอกสารภาษาใดนะคะ แต่เอาเถอะไม่ว่าจะแปลเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่เอกสารต่อไปนี้สำหรับผู้หญิงไทยจะใช้เหมือนกันนะคะเอกสารที่เราจะเตรียมตัวไปแต่งงานที่ต่างประเทศอย่างแรกเลยคือหนังสือรับรองโสดนะคะออกโดยที่ว่าการอำเภอที่เราอยู่ก่อนไปขอใบรับรองโสดแนะนำให้เอาพยานไปด้วยพยานส่วนใหญ่เขาจะใช้ผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นข้าราชการ 48 ขึ้นไปนะคะ นำไปด้วยไม่ใช่ไปตัวคนเดียวเปล่าๆเราต้องมีพยานไปด้วย2คนนะคะเพื่อที่จะเซ็นรับรองเอกสารได้ทุกอำเภอก็จะเป็นแบบนั้นบางอำเภอใจดีเราไม่ได้พาไปเขาก็หาเจ้าหน้าที่ในอำเภอนั้นเซ็นให้เราแต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยอะไรประมาณนั้นนะคะโอเคอันนี้ใบรับรองโสด2ใบเกิดค่ะกรณีที่คุณเกิดมาแล้วแล้วคุณมาเปลี่ยนชื่อในภายหลังคุณต้องขอใบเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะกรณีไปเปลี่ยนชื่อสกุลก็ต้องขอใบเปลี่ยนชื่อสกุลด้วยนะคะอันนี้ต้องขอบางอำเภอเขามีทั้งภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษหมดนะที่พี่นินพูดนะคะกรณีแต่งงานเคยหย่าร้างต้องมีใบหย่าด้วยนะคะต้องมีใบคร6คร7บางประเทศก็ใช้แค่คร6เสร็จบางประเทศขอคร7ด้วยบางประเทศขอคร2ด้วยใบทะเบียนสมรสก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเขาก็ขอมันก็แล้วแต่ ประเทศดังนั้นถ้าเราไม่อยากพลาดว่า เมืองที่เราจะไปจดนะวุ่นวายแค่ไหนก็แนะนำว่าให้ขอไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคร2คร6คร7ก็เอาแนบไปเลยนะคะต่อไปค่ะก็เป็นทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านหรือทะเบียนราษฎร์นะคะเราขอทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยเอกสารที่พี่นินเล่ามาทั้งหมดให้ขอทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษถ้าอำเภอนั้นมีแต่ถ้าอำเภอนั้นไม่มีก็ไม่เป็นไร ได้มาเป็นภาษาไทยก็ไม่เป็นไรแล้วค่อยเอามาแปลด้วย บริษัทแปลก็ได้นะคะแล้วก็นำเอกสารทั้งหมดนะคะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยไปรับรองที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะทีนี้จะบอกก่อนว่า บางประเทศเนี่ยเมื่อรับรองที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วยังต้องนำเอกสารเหล่านี้ไปแปลเป็นภาษาบ้านเขาภาษาราชการที่บ้านเขาใช้ถึงจะนำไปจดทะเบียนสมรสได้นะคะ และ บริษัทแปลคนที่รับแปลจะต้อง ได้รับการรับรองจากกระทรวง จากสถานทูตประเทศนั้นที่เป็นที่ยอมรับภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันอะไรพวกนี้มันจะต้องเป็นหน่วยงานการแปลที่เขาขึ้นทะเบียนไว้กับสถานทูตนะคะอันนี้เราก็ต้องเช็คให้ดีแต่สำหรับประเทศไหนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้เลยเอกสารที่เรารับรองจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศได้เลยนะคะอันนี้นำมาเล่าสู่กันฟัง นะคะสำหรับ คนที่ นะคะ ไม่มั่นใจว่าเอกสารที่เราเตรียมนั้นถูกต้องไหมกับคุณสมบัติของเราบางคนแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนไม่เคยแต่งงานเลยบางคนเคยแต่งงานมาแล้วหลายครั้งด้วยหรือบางคน เคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยพวกเหล่านี้จะต้องมีการ เรียกว่ามีเอกสารเพิ่มจากคนปกติ ถ้าคนที่ไม่เคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลเลยไม่เคยแต่งงานเลย เขาก็ใช้แค่ใบเกิดใบทะเบียนสมรสใบทะเบียนบ้านพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะก็ไปจดทะเบียนสมรสได้เลยนะคะแต่สำหรับคนที่ผ่านการเปลี่ยนชื่อผ่านการจดทะเบียนสมรสและหย่าร้างเอกสารเหล่านั้นต้องเอามาเป็นองค์ประกอบ ต้องบอกว่าแต่ละประเทศยากง่ายไม่เท่ากัน ทั้งนี้และทั้งนั้นพี่นินแนะนำให้ศึกษาข้อมูลของประเทศที่คุณจะไปจดด้วย step ขั้นตอนในการจดแต่ละประเทศไม่เท่ากันว่าจะต้องทำอะไร 1 2 3 4 อันนั้นเป็นเรื่องของปลายทาง ที่คุณจะต้องไปศึกษาของแต่ละอำเภอที่ต่างประเทศที่คุณจะไปจด อันนั้นก็ ค่อยไปศึกษาอีกทีหนึ่ง เชื่อว่าแฟนของเราก็ พอจะให้คำตอบตรงนี้ได้ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรื่องดีๆที่พี่นินนำมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการเตรียมเอกสารเพื่อจะไปจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายท่านที่เตรียมเดินทางไปเยี่ยมแฟนที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็เปลี่ยนใจที่จะจดทะเบียนสมรสนะคะส่วนประเทศไหนที่ไม่สามารถย้ายปลายทางได้ เราไม่ต้องซีเรียสเพราะเราไม่ได้ตั้งใจที่เราจะย้ายถิ่นฐานในครั้งแรกที่ไปจดทะเบียนสมรสอยู่แล้ว เราแค่คิดว่าโอเคจะจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการที่กลับมาประเทศไทยแล้วมาทำวีซ่าติดตามสามีไป ตามกระบวนการขั้นตอนก็จะดีที่สุด แต่ถ้าประเทศไหนอนุโลมอนุญาตให้เราทำที่ปลายทางได้ แล้วเราคิดว่าเราไม่อยากกลับมาแล้วไม่อยากเดินทางหลายรอบ เราก็ลองศึกษาขั้นตอนกระบวนการการทำย้ายถิ่นฐานปลายทางทำวีซ่าย้ายถิ่นฐานปลายทางได้เลยนะคะ อันไหนประเทศไหนทำไม่ได้ก็ต้องกลับมาเริ่มต้นที่ไทยว่าไปตามระเบียบของเขาก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่นินมีข่าวสารดีๆมาเล่าสู่กันฟังแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ